ซ้
นี่ ดูบรรยากาศ น้ำตกแบบเขาเนี่ย เราต้องไปถึงเชียงรายเชียงใหม่นะถึงจะเจอไอ้มุนๆเนี่ยแต่ที่มานี่เจอเลย เหลือเชื่อมาใกล้ แต่ว่าโมอีก โอ้ ดูดิ มีน้ำพุร้อนนะครับ อันนี้น้ำพุร้อนนี่มาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์ ที่นายพลสัมผัสได้นะ คือเขาเจาะท่อมาถึงนี่เลยเทือกเขาเอเวอเรสต์ ดูมา นี่ผ่าน นี่คือน้ำพุร้อนสะเก็ดดาวนะครับมาจากเชียงใหม่นะ
ไม่ใช่ อันนี้สาง
ฮะ
สางตักน้ำ
ไม่ใช่สางน้ำพุร้อนอันนี้มาครับทะลุมาจากเชียงใหม่ลัดมาเชียงรายก็มาถึงสุรินทร์เลยนายพลเช็คแล้วชัดเจน ถ่ายไป มาดูน้ำไหลอีก น้ำไหลนี่ครับผ่านจากเทือกเขาดอยตุงนะครับ วกเข้ามาเทือกเขาเอเวอเรสต์นะส่งไป นั่นเป็นน้ำแร่ศักดิ์สิทธิ์นะที่เรากราบไหว้และดื่มกันมาอยู่ที่นี่เลยบ้านสวนหัสดิน พูดเล่นในพลโมถ่ายบรรยากาศนะรอบๆ ต้องมาหน้าเกี่ยวข้าวนะข้าวออกรวงปุ๊บพอเรามาเที่ยวเราก็จะได้ข้าวไปกินด้วยแล้วก็เอาเด็ดข้าวใส่กระเป๋ากลับบ้านครับผมประมาณนี้ ไปโอ้โหสาวๆเพียบเลยนะ ถ้าใครอยากมาดูสาวๆก็ต้องมานะครับบ้านสวนหัสดินครับนายพลรับประกันครับพักผ่อนเรื่องชายแดนก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อนนะมาเสพบรรยากาศเนี่ย นี่ที่นี่แหละไป ลงเลย